ตอนนี้กำลังแข่ง
ใส่ผม
ตอนนี้กำลังทำบททดสอบนะครับ แข่งกันนะครับ ใครจะได้ที่หนึ่ง
เอาละ เจ้าตามอย่างหนึ่ง ข้อยตามอย่างหนึ่ง เอา
ใครจะได้
แดงเถื่อน
พ่อวิเชียรกดเข้าเลยครับ ทดสอบ ก่อนจะเรียนเราทำการทดสอบเล่นเกมกันสักหน่อยนะครับ กำลังเพ่งพินิจพิจารณา กดตรงไหน โอ้ ตอนนี้ใครได้ที่หนึ่งนะครับ
อัจฉริยะครับ
ตอบไม่ถูกต้อง มาอันดับสองหรือเปล่า
วิเชียรกำลังแข่ง
ใส่ผม
ตอนนี้กำลังทำบททดสอบนะครับ แข่งกันนะครับ ใครจะได้ที่หนึ่ง
เอาละ เจ้าตามอย่างหนึ่ง ข้อยตามอย่างหนึ่ง เอา
ใครจะได้
แดงเถื่อน
พ่อวิเชียรกดเข้าเลยครับ ทดสอบ ก่อนจะเรียนเราทำการทดสอบเล่นเกมกันสักหน่อยนะครับ กำลังเพ่งพินิจพิจารณา กดตรงไหน โอ้ ตอนนี้ใครได้ที่หนึ่งนะครับ
อัจฉริยะครับ
ตอบไม่ถูกต้อง มาอันดับสองหรือเปล่า
วิเชียรกด